อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติค่ะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 27 มีนาคมนี้ถึง 7 เมษายนค่ะ ซึ่งทางด้านของบริษัท Media Associated นั้นก็ขนโปรแรงนะคะ เอาใจสายอ่านนะคะ นักอ่านค่ะไปร่วมกับบูธของเราได้นะคะ บูธของเราเนี่ยจะจัดขึ้นที่บูธ R25 ภายใต้ธีมยอยักษ์อ่านใหญ่ค่ะ ที่หอ 5-8 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ยกเอาหนังสือน่าอ่านคุณภาพดี ทั้งหมวดธุรกิจ การเงินการลงทุน หมวดอาหาร หมวดหนังสือแต่งบ้านและครัว พร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุด 70%ค่ะ และสำหรับผู้สมัครและต่ออายุรายปีรับสิทธิพิเศษนะคะ สูงสุดถึง 30% พร้อมของสัมมนาคุณด้วย ถ้าใครไม่สะดวกไปงานนะคะ ก็สามารถช็อปออนไลน์ในช่องทางอื่น ๆ ได้ที่ www.ma.co.th หรือผ่านช่องทาง LINE ค่ะ SEND นะคะ to send to มานะคะ SEND 2 MA นะคะ หรือว่าแอป Shopee ค่ะ ค้นหาคำว่า Media Associated หรือสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ 026914126ถึง30 ต่อ 1310 1313 ค่ะ แอบให้ดูค่ะ นี่เป็นวารสารการเงินธนาคารนะคะ ที่เราออกเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถไปหาซื้อได้ภายในงานหรือแม้กระทั่งนะคะ หาหนังสือในเครืออื่นๆนะคะ ที่ลดราคาสูงสุดถึง 70%ได้ค่ะ